สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมคุณนนท์การเกษตรอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงการปลูกหน่อไม้ฝรั่งลงดินนะครับการดูแลนะครับ ข้อปฏิบัติจะทำอะไรบ้างนะครับ การปลูกลงดินนะครับ ข้อแรกเลยที่ผมพูดก็คือดินร่วนปนทรายนะครับเขาจะชอบ นะครับ อันนี้ก็คือเป็นดินร่วนนะครับปนทรายนะครับ ข้อปฏิบัติก็จะมีการ ให้น้ำครับ การให้น้ำถ้าให้สม่ำเสมอเขาก็จะออกหน่อได้ดีแต่ถ้า เรางดนะครับ ให้น้ำแล้วก็มาให้น้ำมันก็จะเป็นเทคนิคการ บังคับให้เขาออกหน่อพร้อมกันแล้วก็ เก็บนะครับผลผลิตได้เยอะนะครับอันนี้ก็คือเทคนิคนะครับ ส่วน ข้อปฏิบัติต่อไปก็คือการพรวนดิน นี่การพรวนดินนะครับ พรวนดินนะครับ ต้องพรวนดินให้ปุ๋ยเห็นไหมครับ มันก็จะมีข้อปฏิบัติหลายข้อนะครับการ ปลูกลงดินนะครับนี่คือ พันธุ์เมลี่นะครับก็จะสีเขียว ส่วน บล็อกอินฟลูก็จะออกสีม่วงๆก่อนนะครับไม่ออกม่วงนะครับออกม่วงแล้วก็ ยืดขึ้นไปเหมือน อาชองเตยนะครับเหมือนพันธุ์อาชองเตยนะครับ ข้อปฏิบัติต่อไปก็คือการใส่ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ยก็จะเป็นปุ๋ยมูลวัวปุ๋ยมูลไก่นะครับ การใส่ปุ๋ยนะครับ ก็จะมีข้อที่เราต้องทำนะครับอันนี้คือผม ถางหญ้าเอา หญ้าออกแล้วก็มี การพรวนดินนะครับ ข้อต่อไปก็คือการยึดต้นครับยึดต้น มันก็จะมีหลายแบบไม่ว่าจะเป็นเอาเชือกขึง นะครับ เอาเชือกขึงนี่ก็เพื่อที่จะประหยัด งบ ประมาณนะครับ ในการทำนะครับก็คือใช้เชือกดึงไปเลยแต่ถ้าเรา ใช้ แบบเป็นเสายึดนะครับเสายึด ต้นหนึ่งกอหนึ่งก็จะ ใช้เวลาแล้วก็ งบประมาณอีกนะครับ อันนี้ข้อที่เราต้อง พูดถึงนะครับการยึดต้นเพราะฉะนั้นสำหรับ ของผมนะครับตอนนี้ผมมายึดต้นหมดเพื่อ ทำหลักยึดต้นเพื่ออะไรครับเพื่อผมเข้าไปทำงานง่ายครับ เข้าไปดูแลพรวนดินนะครับไม่ต้อง ไปข้ามเชือกนะครับเพราะว่าการเว้นระยะห่างของแถวนะครับ ถ้าใครเว้นระยะห่าง1.50 เมตรถึง2 เมตรมันก็จะดูแลง่ายนะครับแต่ถ้าเราไม่มีพื้นที่ ไม่เยอะปลูกไว้กินเองนะครับก็ไม่ต้องเว้นเยอะนะครับทำเหมือนผมก็ได้ แต่ใครที่ปลูกขายจำหน่าย ก็ต้องเว้นระยะห่างระหว่างแถวให้มากๆหน่อยนะครับ อันนี้คือข้อที่เราต้องปฏิบัติ สำหรับใครที่ปลูก หน่อไม้ฝรั่งนะครับ ข้อต่อไปนะครับที่เราต้องทำ นะครับก็คือการดูแลต้นกล้าหรือต้นพันธุ์ของเรานี่ครับ ให้มันมี จำนวนไม่เยอะนะครับเกินไป ก็คือสังเกตแต่ละกอ ผมจะเหลือไว้อยู่ประมาณ 3-4 ต้นนะครับ 4-5 ต้นก็แล้วแต่สังเกตนะครับ ก็คือ ไม่ให้เขาแย่งอาหารแล้วก็ รกจนเกินไปนะครับ อันนี้ก็คือ การดูแล นะครับ แล้วก็ อันดับต่อไปก็คือการตัดนะครับตัด ปลายนะครับตัดปลายก็คือตัดอย่างนี้ครับแต่เอา มีดเอาอะไรมาตัดก็คือไม่ให้เขาสูงเกินไปนะครับ อันนี้ข้อปฏิบัตินะครับ ตัดแต่ง ทรง ของต้นพันธุ์นะครับต้นกล้า ของเรานะครับ ช่วงนี้ฝนตกนะครับเดี๋ยวเขาก็จะออกหน่อเพราะฉะนั้น ผมก็จะมาพรวนดินใส่ปุ๋ยให้เขานะครับเพื่อให้เขาหน่อใหญ่ นะครับ อันนี้ก็จะมี โอเคนะครับวันนี้ก็มา พูดถึงการดูแลหน่อไม้ฝรั่งนะครับ แล้วก็มาอัปเดตให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับประมาณนี้นะครับ สังเกตต้นจะเขียวๆนี่ก็คือเขาออกมาใหม่นะครับที่เหลือผมตัดทิ้งหมดแล้วครับ ถอนทิ้งหมดแล้ว ทั้งเก็บ ทำกับข้าวทั้ง ตัดทิ้งนะครับ อันดับต่อไปก็คือการให้เขาติดดอกออกผล สังเกตถ้าเขาไม่ติดดอกออกผลเราก็ถอนทิ้งไปเลยนะครับแต่ถ้า ดูแล้วต้นใหญ่หน่อใหญ่นะครับ มีโอกาส ที่จะติดดอกออกผลก็ให้สังเกตดูครับนี่ อย่างนี้นะครับถ้าเราทิ้งไว้นี่ถ้ามันมีดอกติดผลเราก็เก็บไว้นะครับ แต่ถ้ามันไม่มี นะครับก็ให้เรา สังเกตได้เลยว่า มันไม่มีประโยชน์นะครับเราก็ถอนทิ้งไปเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ มันก็จะติดผลสุกผมเก็บไปเยอะแล้วนะครับ บางต้นก็ติดดอกแต่ไม่ติดผลก็มีนะครับ นะครับ ช่วงนี้ มันเป็นช่วงที่ต้อง ดูแลนะครับให้ผลผลิตนะครับเพราะว่าเป็นช่วง จะเข้าฤดูฝนนะครับผลผลิตจะออกเยอะนะครับ การให้น้ำนะครับก็คือ รดน้ำ ปล่อยน้ำไปตามร่องอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ อันนั้นยังพรวนดินไม่เสร็จนะครับ ก็คือให้น้ำไปตามร่องนะครับเวลาเขาออกหน่อเขาจะใหญ่นะครับสังเกตดู หน่อจะใหญ่อันนี้อาจจะดู เล็กนะครับแต่หน่อเขาจะใหญ่นะครับถ้าเขาออกหน่อมีหน่อเล็กหน่อใหญ่ปะปนกันไปนะครับ นี่นะครับ อันนี้ บางทีบางคนถามว่าเอ้ยทำไมมันมี หน่อเล็กๆโผล่ออกมาอยู่มันก็เป็นธรรมดาครับ อันนี้นะครับยังมีหน่อเล็ก มันก็มีบ้างนะครับ หน่อเล็กหน่อใหญ่นะครับ อันนี้ก็ออกมาแล้ว อันนี้ก็ใหญ่อยู่นะครับ โอเค ก็ออกไปเรื่อยๆครับถ้าต้นเราเยอะเราก็ถอนทิ้งครับ อันนี้พาไปดูนะครับ ต้นเยอะ หญ้านะครับ ระวังอย่าให้มี อันนี้เป็นสายพันธุ์อาชองเตยนะครับนี่ ถ้าขึ้นมาแบบนี้นี่มันจะเป็นอาชองเตยนะครับ ถ้าพันธุ์เมลี่มันก็จะเป็นเขียวๆนะครับ บล็อกอินฟูปก็จะเป็นอีก แบบหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นอาชองเตยนะครับ นะให้ดูชัดๆนะครับ มันมีหลายสายพันธุ์นะครับ ที่ผมปลูกไว้ สีม่วง สีม่วงนี่สวยที่สุดแล้วนะครับตั้งแต่ผมปลูก แล้วก็ดูแลนะครับ โอเค นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เก็บมาฝากนะครับ ถ้าติดขัด เรื่องอะไรนะครับ พูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สังเกตดินนะครับก็จะ ร่วนซุยนะครับมี เห็นแบบนี้จะมีเป็นแกบอยู่ข้างในนะครับเพื่อให้ความชุ่มชื้นแก่ดินนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับก็มาติดตาม กับผมคุณนนท์การเกษตรนะครับในคลิปวิดีโอต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ